คุณวิทย์พามาทำพาสปอร์ต
อ่า
กว่าจะเดินถึงไม่ได้ไกลนะคะ ถ่ายรูป
อ๋อ
เป็นคนสวย
ก็ฉันต้องพาเธอมาทำพาสปอร์ตสิจ้าถ้าเกิดฉันไม่พามาฉันกลัวฉันต้องใช้พลาสเตอร์แปะแผลที่เธอตีฉัน
ก็น่าจะอย่างนั้นละค่ะ เพราะกูออกนอกประเทศไม่ได้เราจะไปเวียดนาม มึง ยืนอยู่ตั้งนานแล้วทำไมบันไดมันไม่เลื่อนล่ะ
<laughs>
ขึ้นเองก็ได้
เออมาวันดีจริงๆมาวันไหนไม่มามาวันไฟดับ
เจ้าที่รู้ว่ากูจะมาไฟดับเลย
<laughs>
วันนี้นะคะเราจะพาคุณยายมาทำเอกสารใหม่นะคะ เนื่องจากจะบินต่างประเทศไปเวียดนาม
เออ ดูจากรูปแล้วน่าจะอายุประมาณ90 ปี
ยังเดินได้ก็บุญแล้วค่ะ ข้อแนะนำนะคะก็คือว่าใส่เนี่ยใส่เสื้อมาเป็นแบบแนวสูทหน่อยก็ดี แล้วก็แต่งหน้าเนี่ยเอาให้ตรงปก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคอนแทคเลนส์ห้ามใส่ต่างหูเนี่ยใส่ได้แต่ว่าใหญ่ๆมาก เครื่องประดับอะไรบนผมก็ไม่ต้องใส่มาก แล้วพอเสร็จปุ๊บผมเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะให้รวบนะคะ
เออ
แต่ว่าตอนนี้เขาให้กฎใหม่ก็คือว่าสิทธิเท่าเทียมก็เลยให้ปล่อยผมได้ แต่ทำผมต้องเปิดหน้านะคะ
อืม
วันนี้ก็เลยมาได้ทรงนี้ แต่ว่าคอนแทคเลนส์ห้ามใส่นะคะ ตั้งแต่โควิดเนี่ย
อ่า
แล้วคุณมีอะไรแนะนำบ้างไหม
รู้ไหมเจ้าหน้าที่ถามเมียผมว่าอย่างไรไม่ทราบว่าหน้าเนี่ยเคยผ่านการศัลยกรรมไหมคะ
ว่า ไม่เหลือเลยค่ะ
<laughs>
อ๋ออย่าลืมรูปในบัตรประชาชนต้องตรงปกกับพาสปอร์ตด้วยนะ เพราะว่ามันลิงก์กันหมดเลย
ครับ
นะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำพาสปอร์ตไม่ผ่านคืออะไรคะ คือคุณต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่เลยนะคุณวิทย์
ใช่ต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่เจ้าหน้าที่ไม่ทักว่าระหว่างรูปโปรไฟล์กับรูปตัวจริงตรงปกกันไหมไม่งั้นไม่มีใครผ่านแน่เลยครับ
นั่นน่ะสิถ้าอย่างนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าขอดู Facebook ได้ไหมคะตรงปกไหมอะไรอย่างเงี้ย รับประกันถ่ายบัตรใหม่กันเยอะ
<laughs> และจู่ๆเมียผมก็มาซื้อเครื่องประดับอีกเท่าไหร่พูดมาสิ
อันละ100รีบซื้อก่อนเพราะว่า
จะเอามาจิ้มคอผัวเหรอฮะ
รู้แล้วยังถาม
<laughs> ตอนขามาใช้ไม่ได้ทำไมขากลับห้างรีบเปิดไล่เลยล่ะ
ก็เขาเห็นว่าจะไปแล้วก็อยากจะส่งให้ไปสู่ที่ชอบที่ชอบนะคะ MadamPam ชอบตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะคะ